โอ้โหกลับมาก็ตัวใหญ่เลยนะครับผมนี่นะฮะยังไงผมทิ้งไว้เลยแบบหลายชั่วโมงเลยนะครับผม สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่คลิปที่แล้วที่ผมลงไปนะครับผมก็เป็นการเลี้ยงหินนะครับผมแต่วันนี้ผมมาแบบพิเศษนิดนึงนะครับผมก็คือการเลี้ยงแมวนะครับผมโตเรื่อยๆเลยตามนาทีตามวินาทีเลยนะครับผมในชีวิตจริงเลยตามชั่วโมงตามอะไรนะครับผมนี่แมวของผมเองชื่อ X นะครับผมแมว X นะครับผมโอเคแล้วก็ผมก็จะมาดูว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับผมมันจะเหมือนหินหรือเปล่าผมคิดว่าเหมือนหินหมดอะจริงสีเหรอเอาสีอะไรเดียสีเทาไหมอ๋อนี่ตัวเลขนี่ตัวเลขอ๋อไม่ต้องโชว์ก็ได้โอเคเดี๋ยวค่อยโชว์อีกทีนึงตอนเราดูตรงนี้ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องโชว์นะโอเค ไปเว้ย ตามมาดีหนู อะไรหนูไม่ตามมาแล้วหนู อุ้มนะ อุ้มแม่งเลย <laughs> ตัวไม่ใหญ่มากอุ้มได้นะครับ เปิดมันไว้ดีกว่า ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแมวขึ้นไปหมุนด้วย เหมือนเดิม เฮ้ย โอ้ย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  เออแต่ตรงนู้นก็ได้วะ แหม2 นาทีเองอะเริ่มต้นมานะ เฮ้ยแมวแม่งขี่กันได้แล้วเรายังขี่ไม่ได้เลย มันสามารถขโมยของคนอื่นได้นะครับเวลาน่ะ เวลาขโมยคนอื่นได้ อ๋อ37 บัก ไม่เอานะขี้เกียจนะ ก็37 บักสามารถหยิบของใครมาเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวใหญ่ๆโดน เดี๋ยวเราแอบไปเอามาได้ <laughs> เฮ้ยขี้เกียจเปลืองเงินเปลืองทอง ในนี้มันจะมีเหมือนเดิมเปล่าวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินแล้วมันเดินเร็วขึ้นเห็นปะ <laughs> เดินได้เลยเห็นปะ คิวเอฟเฟกต์ด้วยเราคุยกับคนอื่นบ้างไหมเนี่ย ไม่มีใครคุยกันเลย ปื๊อปื๊อนี่เป็นไงเป็นไง โชว์กันหน่อยเอ้ย ลิลลี่ เอ้ย โย เฮ้ยไปแล้ว ออกไปเป็นโอ้มันอุ้มไปแล้วมันอุ้มไปแล้วมันกลัวคนขโมยมันกลัวคนขโมย อุ้มได้วะขนาดตัวใหญ่นะ ไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ แต่ละคนอะเราอุ้มไปก่อนดูแมวกู เดินตามกูด้วยนะ น้ำกินน้ำ กินน้ำแล้ววิ่งเร็ว วิ่งแล้วนะเห็นไหม เปิดประตูเข้าไปดิตรงนี้มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ มันเข้าได้ทุกห้องอ่ะเดี๋ยวนี้ เราจะมาพักกันตรงนี้นะครับผมเพื่อ ทำให้ แมวมันตัวใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนที่มันใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับผมเพื่อทำให้มันแบบ ตัวใหญ่ๆอ่ะน้องประมาณนั้นนะนี่เริ่มตัวใหญ่แล้วนะครับ ลองดูดิไหน อุ้มมันสักหน่อยอุ้มได้อยู่เห็นไหมเราจะเอาออกไปดูโลกภายนอกกันบ้างนะครับผมนี่เขาเริ่มขี่กันได้แล้วผมขี่กันได้ยังนะครับต้องแบบ ใหญ่กว่านี้ถึงจะขี่ได้นะครับนะดูคนเยอะนะครับผม มิสตี้นะผมเพิ่งเกิดเลยตัวนี้แล้วน้องอยู่คนเดียวแล้วไปไหนล่ะครอบครัวไปไหนเอาจานร่อนเก็บมาได้ <laughs> เอาละถ้าเกิดใช้จานร่อนเนี่ยมันจะไปเก็บให้เราเปล่าวะลองไป test ดูดิเอาละเห็นนี่ไหมหนูไปเก็บได้ด้วยเอาเล่นกันสนุกดีทั้งเงี้ยเก็บมาดิแล้วหายไปไหนอะมันก็ได้ไปไกลเหรอหรืออะไรหายไปเลยหายไปแล้วอะ จะได้ยืนนิ่งไปเลยวะเราต้องไปหามันอีกดิเอ้ยอยู่ไหนวะ จานร่อนอะเอ้ยหายไปเลยจานร่อนขนาดอยู่ไกลก็ยังจับได้นะครับผมอยู่ไกลก็ยังได้อยู่เดี๋ยวเราดื่มน้ำเพื่อแบบค้นหานั้นดิ เร็วเห็นไหมเร็วเร็วฟืบ เมื่อกี้มันหายไปไหนวะหรือว่าแมวมันเก็บไปแล้วมันไม่ยอมเอามาคืนวะเก็บแล้วเก็บเลยเหรอแมวอ่ะไม่มีว่ะไม่น่าไกลขนาดนั้นว่ะเฮ้ยทำไมประตูมีตรงนี้วะขยับได้ด้วยแต่มันเซลมาวะอย่างไรวะเมื่อกี้นั่นฟืสอะไรวะประตูมาจากอันนี้หรือเปล่าวะคล้ายๆเนาะคือว่าตรงนี้ไม่มีประตูนั่นไงมันจะมีเชื่อมโยงกันกับไอ้รถคันเมื่อกี้หรือเปล่าที่มันคว่ำๆอยู่ มันคงมีใครขับรถแน่มีรถด้วยเหรอวะถ้ามีขับตรงไหนจะได้ไปเอามาเราไปเล่นเครื่องเล่นกันสักหน่อยดีกว่าพาแมวเราไปเล่นด้วย หมุนๆนะโหในนั้นนะตัวเบลเลอร์เลยไหม โหดจริง ฮึบ ดูเป็นไม้ <laughs> ไว้นะไว้นะ เฮ้ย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  เฮ้ยมันไม่แรงอ่ะมัน ไม่แรงอ่ะ แรงไม่พออ่ะ โอ้โหมัน หมุนไม่แรงอ่ะ ไม่แรงเลยอ่ะเอาละเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดำทั้งตัวเลยนะทั้งคนทั้งแมวเลยแมวนั่งชิงช้าได้เปล่า ใหญ่เกินสงสัยได้นี่หว่าทีมันจะมาขโมยเวลาเราเด็ ต้องอุ้มมันไว้ก่อนไม่มีอะไรเลยตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรให้ทำเลยไม่มีอะไรให้ทำเลยทำอะไรดีวะไม่มีอะไรอ่ะบ้านอะไรอ่ะเพื่อไปเอาบ้านเดิมมีเสาด้วยนี่นะครับก็จะไปลองเล่นเกมแบบแมปอื่นๆดูเนาะ ใครมีแนะนำอะไรแนะนำได้นะคือคนที่ดูอยู่ก็คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับถ้าเกิดมันแบบมือว่างๆอยู่ก็กดลงไปกดไลค์หน่อยกดติดตามด้วยก็ได้เอ้า คิวนะตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่ต้องอันนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวพักก่อนนะโอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนน่าจะแบบเอาตัวใหญ่ไปเลยดีกว่า จะได้ไปเทียบกับคนอื่นได้เลยนะครับผม ไป let's go โอ้โหกลับมาก็ตัวใหญ่เลยนะครับผมนี่นะฮะยังไงผมทิ้งไว้เลยแบบหลายชั่วโมงเลยนะครับผมพอดีว่าผมออกไปข้างนอกมาด้วยนะครับผมหลังจากที่พักตอนนั้นไปก็โอ้โหหลายหายไปยาวเลยนะครับ5 ชั่วโมงเนี่ยเป็นไงดูตัวใหญ่ขี่ได้ละขี่ได้ละเห็นไหมเป็นไงมันจะมาขโมยของผมหรือเปล่าแหมเดินทำมันเดินมาใกล้ๆแมวตัวใหญ่แล้วเห็นไหมสบายเข้าไปโดดในเทมโพลีนนี่เขาเรียกว่าอะไรที่โดดอะอ้าวกองทรายเล่นกองทรายแมวชอบกองทรายลงไป ลงไปเข้าห้องน้ำก็ นี่เป็นไงเยี่ยมเห็นปะชมดูคุณผู้ชมดูแมวของแต่ละคนนะครับดู คนนี้เขาก็เพิ่งมาใหม่นะครับผมมาใหม่ก็จะมีน้อยหน่อยนะครับโอ้สบายเรานั่งได้แล้วเดินตามได้ไหมเตอโลได้ไหมอาจจะมาซื้อนี่ซะหน่อยนี่มาทำอะไรอะ เอาสิ <laughs> มันทำอะไรได้ป่าวะ ไม่ทำอะไรได้เลย นึกว่าจะต่อยได้โอ้ไม่ได้ โอ้ทำอะไรไม่ได้เลย อุ้มดินี่เป็นไงตัวใหญ่ก็ยังอุ้มได้นะโอ้โห <laughs> ไอ้เชี่ยใครมาหมุนไว้เนี่ยโอ้ เอาฮะ หายไปเลย เล่นเดทเล่นเดทเนี่ยไป โอ้ย ก็เดินชนทำบ้าอะไรล่ะ สุดยอดสุดยอดปะ เกมแนวนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแต่เหมือนเดิมอ่ะก็จะมีคลิปสั้นไปให้ดูว่าแบบ ผ่านเวลาไปหลายๆวันนะ สะสมไว้นะ คอนเทนต์นี้ยาวๆเลยว่ะหิวจัดอ่ะอันนี้เซิร์ฟนี้กลับมาก็คือประตูยังอยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่าเซิร์ฟที่แล้วนี่คือประตูนี่กระเด็น อย่างกูร้อง นั่งไว้ลุกนั่งไว้นั่งไว้ลุกขี่มาดีกว่าไป น่าจะพอประมาณนี้ก่อนดีกว่านะผมว่านะโอเคก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับการเลี้ยงแมวของผมในวันนี้แมวตัวผมนี่จะโตทุกวินาทีเลยนะครับผมทุกนาทีเลยแหละเอาง่ายๆถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเวลามีคลิปแจ้งเตือนมาคุณจะได้กดเข้ามาดูได้ก่อนใครแล้วเมนได้ก่อนใครแล้วก็กดไลค์ได้ก่อนใครนะครับผมโอเควันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดซับด้วย